สวัสดีครับ สวัสดีทาง ช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าครับ วี หนึ่ง วี สอง คลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้า สวัสดีในช่วงสงกรานต์ครับวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูรถไถดัดแปลงฮะบอกแล้วว่ารถไถดัดแปลงนี้อเนกประสงค์นะครับทุกคน นี่ถ้าเป็นรถไถนาเดินตามนี้ทำแบบนี้ไม่ได้นะถึงจะทำได้ก็ มันก็ต้องเหนื่อยนิดนึงอ่ะเนี่ยก็คือช่างเนตรครับเอารถไถ ดัดแปลงมาดัน กิ่งไม้นะครับพอดีเพื่อนบ้านเขา ตัดไม้นะครับแล้วก็ปลายไม้มันร่วงลงมาใส่นาแล้วก็ปล่อยมันแห้งแล้วก็จุดไฟทีนี้จุดไม่หมดนะครับ ก็ทางนู้นก็ไม่มาไม่มาไม่มาเก็บทำความสะอาดให้นะครับช่างเนตรก็เลยต้องบริหารจัดการเอง ด้วยการเอารถไถมาดันนะครับเนี่ย ดันให้เป็นกองๆแล้วเพื่อที่จะทำการตัดใหม่เนี่ย เป็นโครงอยุธยาแทรกเตอร์นะ เครื่องนี้เป็นเครื่องของเจ้ายันมาฮะ ร้อยสิบห้า แอล เอ็ม ครับ ที เอฟ สิบห้า ร้อยสิบห้า แอล เอ็ม วิ่งวิ่งดีฮะ รุ่นนี้ เครื่องตัวนี้วิ่งดี อันนี้เป็นรถไถดัดแปลงคันแรกนะครับที่แจ้งเกิดให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ ตอนที่ผมทำยูทูบใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าทำอะไร งมๆไปพอดีมาถ่ายคันนี้ปรากฏว่ามี เอฟ ซี เข้ามาชมหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับก็เลยทำให้พรรธน์พลคนรากหญ้า เดินสายถ่ายรถไถดัดแปลงนะฮะจนได้ข้ามไปยันประเทศเพื่อนบ้านคือประเทศลาวนะครับ อันนี้เป็นต้นตำรับต้นคันแรกเลยนะครับที่พรรธน์พลคนรากหญ้าถ่ายลง YouTube นะฮะ มันอเนกประสงค์จริงๆนะครับทุกคน เป็นผานสาม แต่สำหรับเพื่อนๆคนท่านใหม่ที่กำลังจะมองหานะครับผมจะบอกให้นะครับด้วยประสบการณ์ ความสามารถความรู้ความสามารถของผมที่ผมเดินสายทั่วประเทศผมมองแป๊บเดียวนะครับว่ารถคันนี้หรือว่ารถคันไหนที่ลงมาในโซเชียลนี้เป็นรถของค่ายไหนนะผมดูแป๊บเดียวนะผมจะรู้เลยเพราะว่าผมเดินสาย ทั่วประเทศเลยนะครับถ้าคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆอ่ะคงคงจะจำได้นะครับคงจะรู้ว่าผมเดินทางเดินสายทั่วประเทศเลยผมมองแป๊บเดียวว่า รถคันนี้ช่างนี้ทำมาจากอู่ช่างไหนค่ายไหนนะ แล้วมันมันมีวิธีหลายๆวิธีหลายๆช่างต่างช่างก็ต่างความคิดต่างแนวคิดกันไปนะครับ อย่างผานสามคันนี้เป็นผานสามนะครับ วิธีการตั้งผานของช่างนี้ก็แบบ ธรรมดาธรรมดาเลยครับแต่ว่าไถได้ได้ได้โคตรดีเลยผมต้องบอกว่าต้องต้อง อ่าบอกว่าไถดีก็ยังไม่เท่าไหร่ต้องบอกว่าโคตรดีนะโดยการที่เราลงทุนแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปทำโครงนะ ตอนแรกผมทำตอนแรกผมทำโครงอย่างสวยเลยนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไถไม่ดีมาครับรถช่างเนตรนะ แล้วก็กินกำลังเครื่องยนต์ด้วย แต่ถ้าเราใช้ผานแบบนี้นะครับไม่อ่าถ้าเราใช้ผานแบบนี้ กำลังเครื่องก็ไม่หนักเครื่องด้วยนะครับทุกคนไม่หนักเครื่องด้วย จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆกันนะเดี๋ยวให้ช่างได้ทำงานก่อน เนี่ยอเนกประสงค์จริงๆนะครับทุกคน สามารถแทนที่เราจะเดินจับทีละชิ้นทีละกิ่งสองกิ่งแล้วก็ไปกองรวมกันนะครับถ้าเรามีรถไถเดินตามแบบนี้ได้ดัดแปลงแบบนี้นะครับเราก็เอามาดันนะครับเอามาดันแล้วก็เผา นะ แต่ทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับจะทำถ้ามีตัวถ้ามีแล้วก็จะทำเมื่อไหร่ก็ได้สมมติว่าเราเผาไปแล้วดินมันกองอยู่ไม่มีปัญหาเราก็เอารถไถเนี่ยมาปรับมาดันได้นะเพราะว่าเป็นที่ของเราเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้รถกับรถของเราถ้าเรามี ดูแล้วดูแล้วน่าจะดันกอง กองไม้กองไม้ไผ่ตรงนี้ออกมามาดันตรงเอ่อมาเผาตรงกลางแน่นอนเลยผมว่านะ น่าจะใช่แล้วนะผมว่านะช่างเนตรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปเผาดูข้างข้างกำแพงเดี๋ยวมันจะปลิวไปใส่ อ่ารั้วของเพื่อนบ้านได้นะครับแล้วก็ซึ่งจะเป็นของต้นไม้ก็เป็นของเพื่อนบ้านนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหม กองขนาดนี้นะครับคิดทุกคนคิดดูนะเนี่ยกองขนาดนี้ถ้าเกิดว่าเรา ใช้แรงงานคนเดินไปเดินมาคุณจะใช้เดินคุณจะเดินกี่รอบนะครับจะเดินกี่รอบแต่ช่างเนตรดันรอบเดียวนะฮะจบเลยเห็นไหม ดันรอบเดียวจบเลยฮะกองกองปลายไม้ไผ่เมื่อกี้ จบเลย โอ้โหเป็นไงฮะ รถไถดัดแปลงนี้ก็เหมาะสำหรับอนาคตที่ทุนน้อยนะครับ เอาไว้ดันขี้ควายกองขี้ควายกองขี้วัวหรือว่าไถนานะครับเนี่ยในบนนาบริเวณนี้ของช่างเนตรเนี่ย ไม่เคยจ้างรถไถแล้วตั้งแต่ทำรถไถดัดแปลงคันนี้มาก็แค่รถไถคันนี้แหละนะครับทำ ทำนาของตัวเอง นี่เป็นไงทุกคน โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับพระพลคนรากหญ้าด้วยนะครับช่วงปีใหม่แบบนี้ช่วงนี้ผมจะยังไม่ได้ออกเดินสายไปไหนนะครับเพราะว่ามัวแต่ทำรถไถดัดแปลงเป็นของตัวเองนะฮะลงมือทำเองนะครับทำเองผมจะลองดูว่าผมเคยไปเห็นช่างหลายๆช่างทำมาแล้ว รูปร่างเป็นยังไงผมก็เอาจุดด้อยจุดแข็งของของทุกๆช่างนะครับเอามาดัดแปลงทำในรถของตัวเองรอชมนะครับว่ารถผมเสร็จแล้วจะออกมาแบบไหนจะเป็นอย่างไรจะถูกอกถูกใจใครหลายหลายคนหรือไม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ